สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูวิธีการเชื่อมต่อ Apple CarPlay ในรุ่น Toyota Corolla Cross Hybrid คันนี้ เวลาเราจะใช้ตัว Apple CarPlay มีวิธีใช้ยังไงบ้าง อันดับแรกค่ะ ให้เรานะคะใช้สาย USB ค่ะ เสียบเข้าไป แล้วก็เชื่อมต่อที่ตัวรถค่ะ ตัวเครื่องนะคะจะขึ้นหน้าจอของเราค่ะ หลังจากนั้นให้เราใช้งานตัว Location ที่เราจะไปได้เลยค่ะ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้แล้วเลี้ยวขวา
แค่นี้ค่ะก็สามารถใช้งานได้แล้วนะคะ ถ้าเราอยากจะฟังเพลงแล้วก็ดู GPS ในรถไปด้วย ก็สามารถใช้งานพร้อมกันได้ค่ะ หรือว่าใครที่ใช้ระบบ Android ตัว Android ก็สามารถใช้สายนะคะ เชื่อมต่อการเชื่อมต่อง่ายนิดเดียวค่ะ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลย เสียบปุ๊บใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับการเชื่อมต่อง่ายๆนะคะ ตัว Apple CarPlay ใช้งานภายในรถรุ่น Toyota Corolla Cross Hybrid คันนี้ค่ะ